เพื่อความเบิกบานแจ่มใสเป็นกำลังใจไฟชีวิต เราขอนำพาพี่น้องไปสู่ การแสดงความเป็นกัลยาณมิตร ไปสู่ความเป็นเพื่อนไปสู่ความเป็นญาติ กันอย่างแท้จริง นะเสียงคุ้นๆว่าจะเป็นคุณแม่ลูกสามหรือเปล่า
ค่ะ
คุณแม่ลูกสามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันก่อนปรึกษาปัญหาเรื่องสามีใช่ไหม ปัจจุบันนี้ดีขึ้นแล้วหรือยัง
ก็คือเราก็ต้องทำใจยอมรับความจริงว่าเขาเป็นแบบนั้นนะคะ
คือเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้
ใช่ค่ะเขาแก้ไม่ได้เราต้องแก้ที่ใจเราเอง
ลองเล่าให้ฟังสิแก้อย่างไร
ก็คือทำใจยอมรับความจริงว่าเขาก็เป็นคนแบบนี้เราจะไปเปลี่ยนนิสัยเขาไม่ได้อะนะคะ
เหมือนกับที่เราเองก็เป็นคนแบบนี้เขาจะมาเปลี่ยนเราก็ไม่ได้
ก็เปลี่ยนเราไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรามีการศึกษาเรียนรู้พระธรรมเนี่ยเราก็จะนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน แล้วก็ ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ
คือหมายความว่า
หมายว่าเอามาดำเนิน
คือ
บริหารจัดการชีวิตครอบครัวนะคะ
เราเป็นแบบนี้คือเราสนใจธรรมะ
ใช่ค่ะ
เขาจะมาเปลี่ยนเราไปสู่ความเป็นคนสนใจอย่างอื่นนอกจากธรรมะนี่ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาไม่สนใจธรรมะเราจะไปเปลี่ยนเขาให้มาสนใจธรรมะก็ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ค่ะในอนาคตก็หวังว่าพระธรรมจะจัดสรรให้เขามีความสว่างขึ้นนะคะ
ก็ที่โยมบอกตั้งสติก่อนสตาร์ทใช่ไหม
ค่ะ
นั่นคือ stop ใช่ไหมโยม
ค่ะค่ะแล้วก็ stop ที่ใจเราอะนะคะ
รู้จัก stop ก่อนสตาร์ท
ค่ะ
เพราะว่าการที่เรา stop ก่อนสตาร์ทเนี่ยมันจะทำให้เรารู้จักกำหนดทิศทางนะว่าเราจะไปทางไหน
ใช่ค่ะ
ถ้าเรานึกขึ้นมาก็สตาร์ทเลยโดยไม่รู้จัก stop ก่อนเนี่ย
ใช่
หรืออาจจะแล่นไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทาง
ค่ะ
อาจจะเป็นผลเสียแก่ตัวเราด้วยซ้ำไปเนาะ
ค่ะถ้าเราศึกษาพระธรรมเราก็จะมีหลักในการยึดเหนี่ยวแล้วก็จะทำทุกอย่างเนี่ยก็จะต้องหยุดคิดพิจารณาความจริงแล้วก็ ทำให้ ดำเนินชีวิตไปในควบคู่กับสายธรรมะเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ไม่ประมาทอะค่ะ
ไอ้ที่ว่าตั้งสติก่อนสตาร์ทเนี่ยถ้าเราจะพูดสั้นๆก็คือ stop ก่อนสตาร์ทได้ไหม
stop ก่อนสตาร์ทก็คือ stop ที่ใจเราก่อนที่เราจะพุ่งเพ่งอารมณ์ไปยังฝ่ายตรงข้ามนี่ก็เราก็ stop ที่ตัวเราเอาไว้ก่อน
ใช่
หยุดปากเอาไว้ก่อนแล้วก็รีบตั้งสติ
พอสตาร์ทไปจนถึงที่สุดแล้วก็รู้จัก stop อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะรู้จักสตาร์ทรู้จัก stop มาเนาะ
ค่ะ
แหมเป็นอะไรที่น่าชื่นชมมาก
ค่ะ
วันนี้จะมีอะไรนำเสนอสู่รายการ
ก็มีเทปดีๆนะคะเทปธรรมะชุดการรักษาใจอะค่ะ
การรักษาใจ
ค่ะท่านจันทร์เทศที่โรงพยาบาลนครปฐมเมื่อปี42นะคะ
โอ้หลายปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
การรักษาใจเนื้อหาสาระฟังแล้วใช่ไหม
ฟังแล้วค่ะ
ฟังแล้วแล้วก็สรุปมาสู่รายการนี้ อ่ะงั้นอยากจะฟังว่าเนื้อหาสาระในเทปชุดการรักษาใจนั้นเนื้อหาสาระเป็นประการใด
ค่ะ การรักษาใจความสำคัญของจิตใจนั้นในพระไตรปิฎกเล่มที่24 มีอาหารอยู่4ประเภทคือ 1. กวลิงกราหาร อาหารคือคำข้าวที่เรารับประทานเข้าไป 2. ผัสสาหาร อาหารคือผัสสะ ตากระทบรูปหูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรส กายกระทบสัมผัส ใจกระทบอารมณ์ 3. วิญญาณอาหาร อาหารคือวิญญาณหรือการรับรู้ 4. มโนสัญเจตนาหาร อาหารคือความตั้งใจเจตนารมณ์อุดมคติ ทั้ง4อย่างคือความจำเป็นที่เราจะต้องได้รับ อาหารทางกายนั้นมีเพียงหนึ่ง คือกวลิงกราหาร แต่มีอาหารทางใจอยู่ถึง3คือผัสสาหาร วิญญาณอาหาร และมโนสัญเจตนาหาร หลักการในศาสนาเห็นความสำคัญของจิตใจมากกว่าเรื่องภายนอก จิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง เมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่เรามักไปให้ความสำคัญกับเรื่องภายนอกกันเสียเป็นส่วนใหญ่คือเรื่องของร่างกายมากกว่าเรื่องของจิตใจ เรามักปรนเปรอร่างกายมากเกินความจำเป็น อาหารทางใจเป็นสิ่งจำเป็น ศีล5ศีล8ในวันพระเป็นสิ่งที่พึงกระทำ ถ้าใจเราเป็นทุกข์ต่อให้กาย เป็นสุข มีอะไรๆทุกสิ่งทุกอย่าง ความสมบูรณ์ก็ช่วยอะไรเราไม่ได้มาก เราไม่สามารถเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆในโลกได้ ความสมบูรณ์พูนสุขใดๆภายนอกนั้น ที่สุดแล้วก็ต้องพ่ายแพ้แก่พระกาลคือเวลา ทุกสิ่งอย่างก็ต้องสูญสลายไปจากเรา เวลาสูญเสียเราก็เสียศูนย์ ยังกินจิสมุทยธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมัง สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีการดับไปเป็นธรรมดา ดังที่พระพุทธเจ้าตรัส หากเราต้องประสบกับภาวะสูญเสียเราจะต้องพยายามรักษาจิตใจไว้ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ขอเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ร่างกายสังขารย่อมเสื่อมลงไปตามกาล ทำจิตยอมรับความเครียดเกิดจากความ เป็นใจ กับความเป็นจริงไม่ตรงกัน เราอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ความจริงมันไม่เป็นดังที่ใจเราต้องการ คนเราสร้างเหตุแล้วก็อย่าปฏิเสธผล เพราะใจเราไม่ปฏิเสธ มันก็พลิกจิตที่ยึดถือกลายเป็นรับรู้ความจริงและยอมรับ แรงเสียดแทงก็ไม่มี เพราะเรายอมรับปรับใจกับมันเสียแล้ว ขอเพียงแต่ยอมรับความเป็นใจกับความเป็นจริง อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด อะไรจะเป็นก็ต้องเป็น Whatever will be will be ไม่ต้องสร้างจิตขัดแย้งกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ทำให้เต็มที่ภายใต้เงื่อนไขที่เรามี ถ้าเราอยู่ในโลกอย่างไม่ต้องขัดแย้ง เพียงแต่จัดสรรสิ่งต่างๆให้ดีที่สุด ใช้ความพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็วางใจ ไม่ว่ากับภารกิจใดๆก็ตาม ทุ่มเทกุศลธรรมฉันทะหรือภารกิจที่เป็นกุศล ยินดีพอใจ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาตามหลักอิทธิบาทสี่ อันนี้ก็เป็นการสรุปเทปการรักษาใจนะคะ
ซึ่งเป็นการแสดงธรรมที่จังหวัดนครปฐม
ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลใช่ไหม
ค่ะค่ะโรงพยาบาลนครปฐมค่ะ
แม่ช่างอุตส่าห์เก็บรายละเอียดของการแสดงธรรมมาสู่ปัจจุบันได้ดีมาก
ค่ะ
ขอบุญกุศลจงมีแก่คุณใจเย็นวินยูสุนทรนะ
สาธุ
ที่กรุณาเก็บรายละเอียดมาคุณใจเย็นยนแสงธรรม
ค่ะ
โมทนาสาธุนะ
นมัสการค่ะ
นี่ก็คือญาติของเรา โทรศัพท์สายนี้พร้อมนะเจริญธรรม
นมัสการค่ะท่านอาจารย์เนี่ย
ขอโยมเล็กสุรินทร์ที่เจอกันวันนั้นที่สันติอโศกใช่ไหม
อันนั้นใช่ค่ะหนูประทับใจต้นเสาที่ใต้ตรงนั้นจังเลยทำไมต้นเสาใหญ่ๆคะท่านอาจารย์ ต้นไม้ทั้งต้นเลยนะ
ที่สันติอโศกใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูไม่คิดว่าในกรุงเทพจะมีอะไรที่แบบดีๆอ่ะแบบเหมือนวันนอกเลยเข้าไปทางเล็กๆโขกเขกไป
นั่น
ดีจังเลยประทับใจมากค่ะท่านอาจารย์คะ
คือไปที่สันติอโศกชอบอะไรมากที่สุดอ่ะ
อ๋อหนูก็ชอบบรรยากาศนะคะหนูแบบว่าต้นไม้ร่มรื่นดีจังเห็นกระรอกอะไรวิ่ง ท่านจันทร์ก็นั่งเทศอยู่ทีนี้ข้างหลังกระรอกก็วิ่งกันหนูดูดีแล้วคนก็แต่งตัว หนูก็ไม่คิดว่าเห็นเด็กหญิงเด็กชายก็แต่งตัวแบบใส่เสื้อผ้า ทั้งซอยอ่ะดูดีอ่ะ
เขาใส่เสื้อผ้าแบบมิดชิดเนี่ยนะ
หลายอย่างค่ะท่านอาจารย์คะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่งกายแบบสุภาพเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละคนแต่ละคนก็จะมีความยิ้มแย้มแจ่มใส
มี ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แสดงซึ่งความเป็นมิตรเป็นญาติเป็นเพื่อนกันค่อนข้างดีนะ
เหมือนกัน ค่ะ
เป็นไปได้วันอาทิตย์ก็มาสิวันอาทิตย์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจะมีการเทศน์การแสดงธรรม
เพราะว่าวันที่หนูก็ทำงานนะคะวันนั้นทำงานเช้านี่จะหยุดไม่ค่อยได้ค่ะท่านอาจารย์คะ
อย่างนั้นใช่ไหม
เลิกงานเช้าแล้วหนูก็เลยไป
อ๋อดีมาก
ค่ะ
นะเธอเวลาว่างขนาดไหนก็มาขนาดนั้นเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยบ่ายโมงอาตมาก็จะร่วมเรียนพระไตรปิฎกกับพวกเราอะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะจะนำพระไตรปิฎกมาตีแผ่เปิดเผย
ค่ะ
มาสนทนาสาระอะไรทำนองนี้
ค่ะ
สรุปก็คือไปที่สันติอโศกเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะครั้งแรกเลยค่ะที่ไปคนเดียวด้วย
ใครแนะนำล่ะใครแนะนำให้ไป
อ๋อคุณมณีรัตน์ก็แนะนำไปท่านจันทร์ก็เคยชวนค่ะ
อ๋อเหรอ
ท่านจันทร์ก็เคยค่ะแล้วคุณมณีรัตน์ก็ชวนค่ะหนูก็เลยหาโอกาสก็เลยไปค่ะ
น่าละดีมากขอโมทนาสาธุในบุญกุศลไม่ชวนสามีมาด้วยล่ะ
อ๋อสามีทำงานบ้านรอวันนั้นนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะซักผ่อนทำนู่นทำทุกอย่างวันนั้นน่ะหนูก็ยังนึกขอบคุณเขาเหมือนกันนะคะเขาก็ซักให้ถุงเท้าอะไรทุกอย่างเขาก็ซักให้หนูหมดอ่ะ
นะสามีทำแทนนะเนาะ
ค่ะค่ะ
เอาละดีมากได้สามีที่เข้าใจภรรยาแล้วก็เปิดโอกาสให้ภรรยาได้มีเวลาพักผ่อนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีเนาะ
ค่ะ
นะขอให้รักษาคุณงามความดีไว้ก็แล้วกัน
ค่ะกราบนมัสการลาค่ะท่าน
สวัสดีนะ นั่นก็เป็นลูกผู้หญิงคนหนึ่ง อาเจริญธรรมจะ
กราบนมัสการค่ะท่านจันทร์
เชิญ
ค่ะวันนี้เอาความรู้มาฝากค่ะ
เรื่องอะไรล่ะ
เกี่ยวกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ที่ยังดื่มชากาแฟอยู่อะค่ะ
อ่ะลองว่ามาสิ
ค่ะก็เป็นความรู้เกี่ยวกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่และยังดื่มชากาแฟอยู่อะนะคะควรงดดื่มอะค่ะ
อ่า อ๋อ
เพราะว่ามีผลวิจัยอะค่ะว่าทำให้เด็กในครรภ์เนี่ยมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นมะเร็งในภายหลังได้ค่ะ
ขนาดนั้นเชียว
ค่ะใช่ค่ะนักวิชาการเขาก็บอกว่าสารคาเฟอีนในชาหรือกาแฟนะคะเป็นตัวทำลาย DNA หรือรหัสพันธุกรรมในมดลูกอะค่ะ ส่งผลให้เด็กในครรภ์น่ะมีความอ่อนไหวต่อมะเร็งบางชนิดเช่นลูคีเมียมะเร็งเม็ดเลือดขาวในเด็กอะค่ะ นักวิทยาศาสตร์ในมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ประเทศอังกฤษอะนะคะได้ผลวิจัยนี้จากการเก็บข้อมูลจากระดับคาเฟอีนในผู้ที่ตั้งครรภ์หลายร้อยคนน่ะนะคะ เปรียบเทียบกับเลือดของทารก หลังคลอดนะคะว่ามีความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีผลวิจัยว่าคาเฟอีนน่ะมีส่วนเป็นตัวทำลาย DNA แล้วก็บั่นทอนความสามารถของเซลล์ที่ใช้ต่อสู้กำจัด ตัวการที่ทำให้เกิดมะเร็งอะค่ะเช่นสารกัมมันตภาพรังสีอะค่ะ การเปลี่ยนแปลงของเซลล์อะลักษณะนี้พบในเซลล์มะเร็งของเด็กที่เป็นลูคีเมียนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามันน่ะเกิดมาตั้งแต่เด็กอะอยู่ในครรภ์แต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าทำไมมันจึงเกิดขึ้นน่ะนะคะแต่เขาก็มั่นใจว่าคาเฟอีนน่ะมันเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ
อืม
DNA อะค่ะ ซึ่งส่งผลให้เป็นลูคีเมียในภายหลังอะค่ะ ค่ะ
สรุปก็คือ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเนี่ยเป็นผลเสียแน่นอน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่ใครบอกว่าจะเป็นผลดีที่ช่วยทำให้ไม่ค่อยง่วงหรืออะไรต่ออะไรก็ตามอ่ะ
ใช
อันนั้นเป็นตัวกระตุ้นเพียงเล็กน้อย
่ แล้วมันก็ยังมีแบบในน้ำอัดลมด้วยนะคะ
น้ำอัดเลวเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ มันมี
อ๋อขนาดนั้นเชียว
ใช่
แสดงว่าการดื่มน้ำอัดลมนี่ก็มีผลเสียสิ
ใช่มีผลเสียค่ะ
อืมเอาละจะได้จำเอาไว้
ถ้าควรมาเปลี่ยนเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพก็ดีเหมือนกันนะคะ
อ๋อกาแฟสุขภาพ
โลไลท์ค่ะกาแฟข้าวหอม
นะที่ศูนย์สมุนไพรชัยมงคล
ใช่ใช่หรือชาก็เป็นแบบชานพเก้าชาใบหม่อนอะไรเงี้ยแทนนะคะ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่เพราะมันไม่มีคาเฟอีนแต่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระแทนนะคะ
อืม อืมโอ้เข้าท่าเนี่ยแกนี่น่าจะเป็นอสมนะ
<laughs>
<laughs> เป็น
แต่ก็ฟังมาก็หนูก็ว่ามันดีก็เลยเอามา เล่าสู่กันฟังอะค่ะ
เอาดีมากเป็นอาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
<laughs> ประจำเพื่อนช่วยเพื่อน
อ่ะก็มีอะไรเพิ่มเติมไหม
เท่านี้ละค่ะ
อนุโมทนาสาธุนะ
ขอบพระคุณค่ะนมัสการลาค่ะ
อาเจริญธรรม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โยมอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่บ้านคาราชบุรีค่ะ
อ๋อจังหวัดราชบุรีมีอะไรหรือโยม
โยมมีปัญหาจะถามคือว่ามีพระรูปหนึ่งท่านบอกว่าท่านเป็นพระเขมรนะเจ้าค่ะ ท่านบอกว่าให้โยมถามว่าพอท่านถามโยมว่าอยากจะแก้กรรมไหมโยมเป็นคนที่ว่า ขี้เกียจออดๆแอดๆนะเจ้าค่ะ ท่านก็ไม่ทราบนะว่าท่านรู้จักเบอร์โทรของโยมได้ยังไงท่านก็โทรมาบอกว่าโยมน่ะชื่อพรนะในอดีตชาติน่ะ บอกไม่ใช่ฉันไม่ใช่ชื่อนั้น ก็เถียงเขานะเขาบอกไม่รู้แหละแต่โยมน่ะชื่อพรในอดีตชาติโยมอยากแก้กรรมไหม ฉันก็เลยบอกไปว่าใครก็อยากหายนะใช่ไหมเจ้าคะความเจ็บโรคภัยไข้เจ็บอะไรตรงนี้เราก็อยากหายมันทุกขเวทนา เราก็ไม่รู้อ่ะฟังไปฟังมาท่านก็ให้เรานั่งแบบใส่ชุดขาว แล้วก็ให้นั่งเอามือไว้บนหัว แล้วก็นั่งพิงเสา แล้วท่านบอกว่าจะให้ถอดอะไรอะ แบบเปิดทวารทั้งเก้าอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยดีโยมก็เลยไม่ นั่นโยมก็เลยอยากจะวางหูทีนี้ก็มีเพื่อนโทรมาเลยโยมก็เลยวางไปเลยท่านให้บอกว่าให้โยมมาท่องว่าโฮมพึงนะโยมท่องโฮมพึงโฮมพึงเนี่ยท่านเป็นพระเขมรนะอยากจะถามพระอาจารย์ว่าตรงนี้มันดีไหมคะ
และโยมคิดยังไงล่ะ
โยมคิดว่าตอนเปิดทวารทั้งเก้านี่มันคือไม่ดีแล้วค่ะ
นะจริงๆไม่ดีมาตั้งแต่แก้กรรมแล้ว
ใช่
ไม่ดีมาตั้งแต่โทรมาหาโยมแล้ว
เหรอคะ
ไม่ดีตั้งแต่ตอนนั้นแหละ <laughs> ไม่ใช่ไม่ดีตอนที่เปิดทวารละ ไม่ดีตั้งแต่
เหรอคะ
ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นพระเขมรและโทรมาหาโยม
ค่ะ
แล้วก็มาพยายามที่จะบอกว่าชาติก่อนโยมชื่อพรนะ อันเนี้ยก็ยิ่งไม่ดีซ้ำสองอ่ะ เพราะว่าจริงๆนะพระจะไม่ทำเช่นนี้ก็จะไหม นอกจากขบวนการมิจฉาชีพต้มตุ๋นหลอกลวงอ่ะ
ค่ะ
ก็จะถามอาจจะไม่ใช่พระด้วยซ้ำไป
โยมก็ไม่รู้นะเพราะว่าฉันเองฉันก็ปฏิบัติอยู่ที่พระธาตุเขาน้อยบ้านคาเนี่ยก็พอรู้อยู่บ้างไอ้เรื่องการตรงเนี้ยพอท่านพูดอย่างนี้แล้วเราก็เลย คงจะไม่ดีแน่แล้วไอ้เปิดทวารทั้งเก้าแล้วท่านบอกว่า แล้วก็เดี๋ยวโยมอยู่ในบ้านนะโยมอย่าออกนอกบ้านนะถ้าโยมอยู่นอกบ้านแล้วเดี๋ยวใครเขาเห็นก็จะหาว่าโยมเพี้ยนตรงนี้คิดหนักเลย <laughs> คิดมากเลยว่าพระอะไรทำไมถึงได้ทำอย่างนี้ ทำไมพระทำไมถึงทำลายศาสนาพุทธคะถ้าหากว่าท่านเป็นพระจริงๆ
ก็ที่พระทำลายอยู่ได้ก็เพราะว่ามีโยมที่ปฏิบัติตามมาในคำแนะนำผิดๆอย่างโยมนี่ไง <laughs> เข้าใจไหมนี่พูดตรงๆนะ
จะไม่ว่าไม่โกรธค่ะ
เพราะว่าโยมเองถ้ารู้ว่าผิดเนี่ยก็ควรจะตัดรอบเสียตั้งแต่ช่วงแรก ไม่ควรจะต่อความยาวสาวความยืดถ้าได้ฟังแบบเนี้ย ถ้ารู้ว่ามันชักจะเริ่มผิดทางแล้วเนี่ยตัดรอบเลยวางหูซะ แล้วก็อย่าคุยต่อ อย่าไปถึงขั้นที่จะให้ต้องไปนั่งเปิดทวารแบบนั้นแสดงว่า เราก็ ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นัก นะเข้าใจไหม
โง่เพราะว่าอยู่ในป่าในดงนะคะยอมรับว่าโง่
คือจริงๆที่ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นพระและยังกระทำการในสิ่งที่ทำลายศาสนาอยู่เนี่ยก็เพราะว่าโยมนี่แหละไปคล้อยตามโยมเนี่ยขาดปัญญาเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ถ้าโยมพยายามมีปัญญากันนะไม่คล้อยตาม พวกนี้ก็จะทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะไม่มีคนรับโลกอ่ะ
เหรอคะ
เนี่ยที่เล่ามาเนี่ยก็โดนแก่ตัวโยมเองนะ
จ้ะ
ต่อไปก็ต้องไวในการรับรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะอะไรถูกอะไรไม่ถูกทำนองเนี้ย
แล้วโยมเห็นคิดว่าไม่ดีไงตรงนี้โยมขี้โรคมากไงโยมหมดออดแอดก็ไม่สบายมาตั้งหลายปีแล้วทีนี้โยมก็แบบอยากหายไง ทีนี้โยมไม่รู้ว่าเขามาโทรมาในทำนองนี้คือเขารู้เบอร์โทรเราได้ยังไงอ่ะก็ยอมรับว่าเราก็อยากหายเขาบอกเขาจะแก้กรรมให้นะแล้วแก้แล้วจะหาย
ซึ่งจริงๆแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังแก้กรรมให้พระองค์เองไม่ได้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไอ้คำว่าแก้กรรมเนี่ยเป็นคำพูดที่ทำลายศาสนา ใครที่พูดว่าแก้กรรมเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยกำลังทำลายศาสนานะ
เหรอคะ
เพราะว่ากรรมเนี่ยแก้กันไม่ได้
ค่ะตรงนี้คือเราต้องปฏิบัติของเราเองใช่ไหมเจ้าคะ
ถึงปฏิบัติยังไงก็แก้กรรมไม่ได้
แต่มันก็ยังหนักเป็นเบานะเจ้าคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้กรรมนี่แก้ไม่ได้ นอกจากทำบุญนะ ทำกุศล
นี่แหละก็คือตรงนี้เราสร้างบารมีสร้างบุญสร้างกุศลคือเราทำอะไรทุกอย่างเนี้ย
แล้วนำ คือกรรมที่ทำแล้วก็ต้องได้รับผลกรรมอันนี้แน่นอน
จ้ะจ้ะ
แต่บุญที่เราทำก็เราก็ต้องได้รับผลบุญอันนี้ก็แน่นอน
จ้ะ
กรรมและบุญเนี่ยใครจะแก้ให้กันไม่ได้
จ้ะ
เข้าใจนะโยมนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ใครที่พูดว่าแก้กรรมคนนั้นทำลายศาสนา
เจ้าค่ะ
เข้าใจตามนี้นะสวัสดีนะ
ค่ะกราบนมัสการนะเจ้าค่ะ
ก็เป็นการให้ความรู้แก่โยมนะ ใครที่บอกแก้กรรมคนนั้นกำลังทำลายศาสนา อาจจะเริญธรรม
ค่ะกราบนมัสการท่านอาจารย์เป็นพูดถึงพระเขมรก็ที่หมู่บ้านหนูก็พี่สาวเล่าให้ฟังเมื่อวานนี่แหละค่ะ
ว่าไง
บอกว่ามีพระมาจากประเทศเขมรมารักษาโรคอย่างนี้แหละค่ะที่วัดบ้านหนูที่สุรินทร์นะคะ
อ๋อเหรอ
ว่าใครเป็นอะไรก็ไปตอนนี้อยู่ที่วัดหนูก็เลยบอกว่า คนอื่นก็บอกว่าทำไมไม่เอาแม่หนูไปรักษาหนูก็บอกพี่สาวไปว่าไม่ต้องไปรักษานะเพราะว่าแม่รักษาที่โรงพยาบาลนะดีแล้ว เพราะว่าพระท่านหนูไม่เห็นด้วยเลยพระที่จะมารักษาโรคไม่ใช่ในกิจของพระที่จะไปรักษาโรคอะหนูว่าอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์ไป
อันนี้คุณเข้าใจถูกต้องตามจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลแล้วอะ
หนูก็เล่าให้พี่สาวฟังอย่างเงี้ยพระที่ดีๆก็ต้องไปให้อะไรดีๆกับโยมไม่ใช่ว่าจะไปให้รักษานี่ไปกันเยอะเลย
อ๋อเหรอ
บ้านอื่นก็ไปรักษาพระมาจากประเทศเขมรค่ะท่านอาจารย์สงสัยเข้ามาหลายองค์แน่ๆเลยหนูว่ามาถึงกรุงเทพมาถึงต่างจังหวัดแล้วอะ หนูคิดว่าไม่ดีแน่นอนหนูบอกพี่สาวไว้แล้วค่ะ
นะตอนนี้พระในประเทศไทยในเขตกรุงเทพ เขตภาคกลางเนี่ยก็ยังเปิดวัดเป็นโรงแจกยารักษาโรคอยู่เนี่ย
หนูไม่เห็นด้วยเลย
อันนี้ต้องช่วยๆกันต่อต้านนะเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของพระ
ใช่ค่ะหนูก็ว่าอย่าง
ที่จะต้องไปแจกยารักษาโรคดังที่เป็นอยู่
ค่ะ
นะเพราะนั้นต้องให้ความรู้นี้ซะ
หนูบอกพี่สาวเลยบอกว่าอย่าเด็ดขาดเลยนั่นแล้วคอยดูด้วยว่าพฤติกรรมของท่านเป็นยังไงเผลอๆไปอย่างอื่นนะมันจะไม่ดีบอกอย่างเงี้ยค่อยๆดู
ก็ต้องจริงๆต้องแจ้งกับสาธารณสุขจังหวัดซะ
นะหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละท่าน
ต้องแจ้งกับสาธารณสุขจังหวัดให้ตรวจสอบให้ดูแล
ค่ะ ใช่หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ไม่เช่นนั้นมันจะเป็นผลเสียแก่สุขภาพของประชาชนนั้นน่ะ
หนูไม่ทราบว่าให้หวยหรือเปล่าหนูยังไม่แน่ใจเลยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะลองโทรไปถามเย็นเย็นเย็นวันเนี้ยถ้าเกิดให้หวยด้วยหนูจัดการแน่นอนบอกว่าอย่าเลยไปเลย
นะสรุป นะตามหน่อย จริงๆแม้กระทั่งรักษาโรคก็ผิดแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าการที่ใครจะรักษาโรคต้องมีใบอนุญาตประกอบโรคศิลป์นะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีใบอนุญาตประกอบโรคศิลป์เนี่ยจะไปรักษาโรคสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
คนแถวบ้านมักจะชอบเชื่ออะไรในทางที่ไม่ค่อยถูกต้องอ่ะคน
มันก็อยู่ที่ทางหน่วยงานสาธารณสุขจะต้องช่วยกันดูแลนะ
ค่ะ
สรุปคือตามเรื่องนี้หน่อยแล้วก็รายงานให้เรามาทราบด้วยนะ
ค่ะ
บอกว่าต้องแจ้งไปยังจังหวัดอะไรนะ
จังหวัดสุรินทร์นะคะ
เอางี้
อำเภอสังขะตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อำเภอสังขะตำบลบ้านจานใช่ไหม
ใช่ค่ะหมู่บ้านหนูก็หมู่บ้านโคกปืดหมู่
อันนั้นแหละเอาอย่างนี้คุณติดต่อไปยังสาธารณสุขจังหวัดอำเภอสังขะซะ
ค่ะค่ะ
บอกว่าเนี่ยจากรายการวิทยุท่านจันทร์แนะนำให้โทรมา
ค่ะ
ว่าช่วยไปตรวจสอบที่นี่หน่อยมีพระเขมรมาเปิดรักษาโรค
ค่ะ ค่ะ
สรุปก็คือให้โทรไปเลยไปช่วยดูแลกัน
ค่ะ
สรุปทำได้ไหม
ค่ะคิดว่าหนูทำได้นะคะท่านอาจารย์คะ
งั้นทำได้เลยนะสวัสดีนะ
ค่ะค่ะ
เห็นไหมก็ต้องอย่างนี้แหละพี่น้องนะคือ <laughs> ถ้าเราเห็นว่าอะไรมันไม่ถูกต้องไม่เหมาะควรนะจะปล่อยปละละเลยไม่ได้สุขภาพของพี่น้องประชาชนเราเนี่ย นะเราจะต้องช่วยกันใส่ใจดูแล สวัสดีมีความสุขเนอะ
นมัสการค่ะพระคุณท่านค่ะ
โยมอยู่แถวไหนล่ะ
หนูอยู่แถวรามอินทราเนี่ยแหละค่ะ
นะอยู่ไม่ไกลนักเนาะ
ค่ะหนูอยากจะแจ้งว่าพระคือบางครั้งเนี่ยหนูทำบุญก็ไม่อยากติดใจในบุญนะคะท่านคะแต่ว่าแถวแถวนี้ก็มันประมาณ8-9 โมงก็ยังมีพระเดินบิณฑบาตอยู่อะค่ะท่านคะ
ปานนั้นเชียว
ค่ะจริงๆค่ะท่านแถวคลองสามวาเนี่ยค่ะคือมีคนบอกหนูมาเหมือนกันว่าไม่ต้องไปคิดอะไรบางครั้งเราทำบุญไปแล้วเราให้ไปแล้วแต่บางทีก็มองท่านว่าเอ๊ะท่านยังไม่กลับวัดเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะท่าน อือฮึ
คือในทางพุทธศาสนาเนี่ยต้องคิดนะ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่คิดเนี่ยแสดงว่าเราไม่ใช้ปัญญาในการทำบุญ
ค่ะ ใช่ค่ะท่าน
ถ้าเราใช้ปัญญาในการทำบุญเนี่ยเราจะต้องรู้จักคิดรู้จักไตร่ตรองรู้จักพิจารณา นะ
ค่ะท่าน
ภาษาธรรมะเรียกว่ามีวิจัยทานัง
ใช่ค่ะท่าน
แปลว่ามีการเลือกเฟ้นในการให้ทาน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามีการเลือกเฟ้นในการให้ทานเนี่ยเราก็จะทำทานอย่างมีปัญญา
ค่ะ
ไม่เช่นนั้นคนที่ประพฤติผิดๆมาแอบแฝงในรูปแบบพระ ทำให้คนเสื่อมศรัทธาเยอะแยะไปหมด เพราะว่าเราสักแต่ว่าทำไปโดยไม่คิดนี่แหละถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะท่านแต่หนูจะแจ้งท่านว่าแล้วก็มีครั้งที่สองท่านพูดกับหนูว่าท่านจะทำพิธีให้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็หนูก็เลยถามว่าเอาพิธีนี้ต้องยังไงอะคะเขาก็บอกว่าต้องมีเหล้าขาวด้วยนะคะหนูก็โอ้ถ้ามีเหล้าขาวอย่างนี้ก็ แล้วเขาบอกแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านปักกลดอยู่ตรงนี้ตรงนั้นหนูก็ฟังแล้วคือไม่ใช่อะนะคะไม่ใช่กิจของสงฆ์ใช่ไหมคะท่านต้องใช้คำพูดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
แล้วโยมทำไง
หนูทำไงเหรอคะหนูก็เห็นท่านแล้วหนูก็คือไม่อยากคิดไม่ดีอะค่ะแต่ก็ไม่อยากจะทำบุญร่วมกับท่านแล้วอะค่ะ ค่ะอือฮึ
แสดงว่าโยมฉลาดนะเนี่ย
ก็หนูก็ทำบุญมาค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์กับ คนที่เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะท่าน ค่ะ
เนี่ยเราต้องตรวจสอบ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีไม่ใช่ตัวแทนหรอกเป็นตัวเทียม
ค่ะหนูใช้พูดคำพูดไม่ค่อยถูกนะคะท่านขอประทานโทษด้วยนะคะ
คือต้องตรวจสอบต้องแจ้งตำรวจนะ แล้วก็ให้ตำรวจเข้าไปดูในเรื่องนี้ว่า
ค่ะ
นะแอบแฝงมาไหม
ค่ะ
ปลอมบวชไหมด้วยสิบางทีอาจจะเป็นคนธรรมดาเนี่ยปลอมบวช เพื่อแสวงหาเอกลาภเป็นเยอะนะทุกวันนี้
ใช่ค่ะท่านใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่พระพูดก็พูดเถอะ
ใช่ค่ะท่านใช่ค่ะ
เหมือนกับคนที่ต้มตุ๋นหลอกลวงธรรมดาธรรมดานี่แหละ
อืม
ซึ่งผิดกฎหมายบ้านเมืองนะ
ค่ะค่ะหนูก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆวิทยุว่าไม่ใช่มีแค่เฉพาะต่างจังหวัดตอนนี้กรุงเทพก็มีแล้วเหมือนกันค่ะให้ระวังตัวด้วยนะคะ
นะเพราะฉะนั้น นะช่วยดูแลแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยตรวจสอบซะ
ค่ะ
โมทนาสาธุนะ
ค่ะนมัสการค่ะท่านค่ะ
นี่ก็คือญาติของเรา การสอบถามปัญหาพูดคุยเนี่ยมันก็มีส่วนในการเสริมสร้างปัญญาพอสมควรเนาะ
กราบนมัสการนะคะท่านจันทร์
โยมอยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่นนทบุรีเนี่ยค่ะ
ว่ามาซิ
พอดีว่า เคยเห็นพระภิกษุมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะแล้วพระภิกษุองค์นี้เป็นผู้มีอายุมากแล้วแล้วก็นานๆท่านจะมาบิณฑบาตเนี่ยค่ะแล้วโยมเคยเห็นหน้าอยู่ประจำนะคะแล้วก็เวลาโยม คนไหนถวายเงินเนี่ยท่านจะไม่รับแต่ว่านานๆจะมาเนี่ย ก็ เห็นว่าเป็นพระที่ดีนะคะ
แล้วยังไงล่ะ
แล้วก็อย่างนี้เราควรจะใส่บาตรได้ใช่ไหมคะ
ก็เท่าที่ฟังดูยังไม่มีอะไรเสียนี่ใช่ไหม
ค่ะแต่จะมีลูกศิษย์มาประจำคือนานๆปีหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็
ค่ะ
ถ้าหนึ่งท่านไม่รับสตังค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาโยมถวายก็ไม่รับ
ใช่ค่ะ
นะท่านคืนหรืออย่างไร
ก็คือไม่รับเลยค่ะคือจะแบบ บอกว่ามือ โบกมือไม่รับอะ
เอาอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ แต่โยมที่ใส่บาตรเนี่ยจะมาเยอะเลยค่ะจะชอบใส่ท่านนะคะ
ก็ดีสิ ก็ดีพระที่ไม่รับสตังค์นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นพระที่ถูกต้องแล้วอ่ะ
อ๋อค่ะ
นะฟังดูยังไม่มีอะไรเสียอย่างอื่นใช่ไหม
ก็ ยังไม่มีค่ะ
นะถ้าเช่นนั้นก็ทำบุญไป
อ๋อค่ะ
แล้วนานๆมาครั้งด้วย
นานๆมาครั้งค่ะไม่ทราบพระที่ไหนอะค่ะ
นะก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าพระที่ปฏิเสธการรับเงินเนี่ย
ค่ะ
เป็นพระที่ทำถูกต้องแล้วอ่ะนะ
ค่ะ กราบนมัสการลานะคะ
โมทนาสาธุก็ฝากบอกพี่น้องไว้ ว่าพระที่ปฏิเสธการรับเงินเนี่ยเป็นพระที่ทำถูกต้องแล้วอะ พระที่ตรงรี่เข้าหาเงินนะเป็นพระที่ทำไม่ถูกต้องนะก็รับรู้ไว้ด้วยก็แล้วกัน พระกับโยมเนี่ยต่างจะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะ โยมอย่าไปคิดในกรอบความเชื่อที่ว่า ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์อันนี้ไม่ถูกต้องแต่ประการใด ขอยืนยันบอกกล่าวกับพี่น้องว่าศรัทธาเนี่ยจะต้องประกอบด้วยปัญญา ถ้าเราศรัทธาสิ่งใดเนี่ยเราไม่ได้มีปัญญาในสิ่งนั้นในเรื่องนั้นถือว่าเป็นความงมงาย ไม่งมง่ายสวัสดีมีความสุขเนอะ
นมัสการครับผม
เสียงดังหน่อยนะ
นมัสการครับผม
อยู่แถวไหนล่ะ
อยู่สัตหีบครับผม
สัตหีบชลบุรี
ครับผม
มีอะไรว่ามา
ไอ้พระแบบว่าเขาป่วยอยู่ที่บ้านนานๆนี่เป็นอะไรป่ะฮะ
ก็ไม่เป็นไรมีคนดูแลใช่ไหม
ใช่ครับผม
นะถ้าเป็นพระอาพาธแล้วก็ท่านจำเป็นจะต้องอาศัยคนดูแลคนดูแลเป็นญาติหรือเป็นใครอ่ะ
ลูกสาวครับผม
เป็นลูกสาว
ครับ
ไม่มีปัญหาหรอกลูกสาวก็ดูแลได้
ผมก็เคยไปใส่บาตรท่านอยู่ก็สงสารท่านเพราะว่าท่านอายุ89แล้ว
โอ้อายุเยอะแล้วสิเนาะ แล้วลูกสาวก็คอยดูแล
ครับผม ครับผม
สรุปคือไม่เป็นไร นะ
เป็นไรนะฮะ
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลนานๆก็ได้ นะถ้าบ้านมีลูกสาวดูแลเนี่ยก็ไปอยู่ที่บ้านได้ไม่ผิด
ครับผม
เป็นนั้นเข้าใจตามนี้
ขอบคุณครับผม
นะโมทนานะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าดีที่สุดก็คืออยู่ที่วัดนั่นแหละแล้วก็มีคนไปดูแลแต่ถ้าอยู่ที่วัดไม่มีใครดูแล ก็ต้องไปอยู่ในที่ที่มีคนคอยดูแลเพราะว่า อาการดูแลพระภิกษุอาพาธนั้นในพระไตรปิฎกระบุว่าได้บุญมากเท่าๆกับดูแลพระพุทธเจ้า อันนี้อยากจะฝากบอกไว้ด้วยนะ การดูแลภิกษุอาพาธนั้น เท่ากับ ได้บุญเท่ากับดูแลพระพุทธเจ้า ฉะนั้นใครอยากจะใส่ใจในการทำเรื่องนี้ เราก็ยินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขนะขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความเจริญก้าวหน้า ในการประกอบคุณงามความดีนะเพราะนั้นขอให้พี่น้องของเราจงมีความเข้มแข็งจงมีความอดทนจงมีความสุขจงมีความเจริญก้าวหน้าในการประกอบคุณงามความดี สว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรม ขอพระพุทธจงรักษาขอพระธรรมจงรักษาให้ท่านทั้งหลายมีความรักที่บริสุทธิ์ต่อไปและตลอดไปเถิดเถิด